ที่จะทดสอบเยลลี่ว่าเป็นของแท้หรือของปลอม ให้ใช้วิธีการลนไฟค่ะ และมันจะติดไฟเหมือนเราเอายาง ยางรองเท้า ยางอะไรสักอย่างที่มันประกอบด้วยยางพาราหรือยางอ่ะ เหมือนหนังยางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาจุดไฟแล้วมันจะติดแบบนั้นเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาได้ฟังข่าวมานะคะ หลังจากที่มารีวิวเยลลี่เยลลี่ไอ้พวกเยลลี่พวกนี้ไปนะคะ มันมีข่าวที่ออกข่าวว่ามีเด็กกินเข้าไปแล้วเกิด เป็นพิษท้องเสียอาเจียนแบบนี้นะคะ ก็คือว่า มันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์หรือว่าในข่าวอ่ะเขาแจ้งว่าหนึ่งเด็กอาจจะ กิน เยลลี่พวกนี้แล้วมันลงไปติดลำไส้ติดกระเพาะคือไม่เคี้ยวค่ะ คือเด็กอ่ะคือกินเข้าไปอาจจะกลืนลงไปเลยนะคะ หรือว่า เป็นของปลอมนะคะ ซึ่งจริงๆในข่าวเราดูข่าวช่องช่องหนึ่งนะ ในข่าวเขาก็แจ้งว่าพวกเยลลี่พวกนี้มันจะมีของแท้มีของปลอมอยู่นะคะ มีของแท้ของปลอมอยู่ ตอนนี้ของปลอมมันจะระบาดเยอะมาก แล้วก็ของแท้จะค่อนข้างราคาแบบโอ้โห โหดราคาสูงมากเลย ที่แมวจะเอามารีวิววันนี้คือแมวต้องการที่จะ รู้ว่าเยลลี่ที่เราซื้อตามท้องตลาดหรือตามออนไลน์ตาม เฟซบุ๊ก ตามเน็ตตามอะไรต่างๆเนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ ซึ่งในข่าวเขาก็บอกแล้วว่ามีวิธีการที่จะทดสอบอยู่นะคะ นี่ อันนี้คือแมวซื้อมาจาก เจ้าหนึ่ง ที่เขาขายออนไลน์นะคะ ซื้อมาจากเจ้าหนึ่งนะ มันจะมีเยลลี่ลูกเป็ดค่ะ เยลลี่แตงโม แล้วก็เยลลี่ลูกตา เยลลี่ลูกตานะคะ คนขายเขาก็บอกแหละว่าของเขาก็ขายมานานหลายปีแล้วเป็นของแท้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าทุกอย่าง ฟังด้วยหูดูด้วยตาอะไรอาจจะไม่เชื่อต้องทดสอบนะคะทุกคน ช่องข่าวเขาบอกว่าการที่เราจะรู้ว่าเยลลี่เป็นของแท้หรือของปลอมให้เอาไฟลน ซึ่งถ้าของกินที่กินได้จะไม่ติดไฟ เขาบอกแบบนั้นนะ ไม่ใช่แมวคิดเอาเองนะคะ เขาบอกแบบนั้นแล้วแมวก็จะลองให้ดูนะคะ เริ่มจากเยลลี่ลูกเป็ด โอ้เยลลี่ลูกเป็ดก่อนค่ะ จริงๆมันก็คือเยลลี่กลมๆนี่แหละ แล้วก็ไอ้แบบ ต่างๆเนี่ยตาเป็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ด้านนอกนะคะ อาจจะเป็นของปลอมหรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ยลมมันแรงอ่ะ ไม่รู้จะจุดไฟได้หรือเปล่า ลมแรงมากเลยอ่ะ นี่นะ ไฟติดไหมเนี่ย ไฟดับ มันก็ไม่ติดไฟนะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงก่อนนะ ลูกเป็ดเนี่ยคือมีไส้นะคะ ติดไหมอะ มันไม่ติดไฟค่ะ ที่มาดูในข่าวแล้วที่แมวดูที่เขาทดสอบให้ดูนะ คือมันจะไหม้เป็นเหมือนยางไหม้ไฟเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่ติด ไม่ติดค่ะ แต่ว่าเนื้อเยลลี่มันจะแบบเหมือนละลาย เหมือนละลาย เหมือนโดนความร้อน มันเหมือนเราเผาของกินอะไรสักอย่างนี่เนาะ เหมือนเราเผาของกินอะ เพื่อนๆ คำว่าติดไฟในที่แมวดูในข่าวช่องหนึ่งที่เขาทดสอบให้ดูนะคะ มันจะต้องเหมือนเราเอายาง ยาง ยางเหมือนยางรองเท้า ยางพารา หรือว่า ยางที่เป็นโฟม ถ้วยโฟมอะไรพวกเนี้ย เหมือนเรามาจุดแล้วมันจะไหม้ ไหม้ขึ้นมาเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่เป็นค่ะ ตัวนี้ไม่ติดไฟนะคะ มันจะเป็นเหมือนลักษณะเราเอาไปย่างไฟแล้วมันไหม้แบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ติดไฟ สรุปตัวนี้ไม่ติดไฟ แต่แมวไม่ได้ยืนยันนะคะ ว่ามันคือของแท้หรือไม่แท้นะ แต่ลองแล้วมันไม่ติดไฟค่ะ อ่ะมาลองลูกตากัน อ่ะ มีไส้ โอ้ยลมแรงอีกแล้ว มันเหนียวมาก มันเหนียวมากเลยอ่ะ เหนียวแบบ มันเป็นของกินได้หรือกินไม่ได้วะ ดูดิ ทุกคนมาช่วยมาดูหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วยออกความคิดเห็นหน่อยนะคะ ว่า มันแท้หรือปลอมกินได้หรือกินไม่ได้นะคะ แต่จริงๆเราก็เห็นคนลองกินเยลลี่แบบ เยอะกันหลายคนแล้วนะ บางคนก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ก็ที่เห็นเป็นข่าวเป็นดราม่ากันในข่าวเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเด็กมากกว่า ซึ่งจริงๆเด็กอะค่ะ ถึงแม้เราจะกินเยลลี่ที่แบบที่ที่ไม่ใช่เยลลี่ลูกตา อาจจะเป็นเยลลี่ตัวที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป จะเป็นเยลลี่หมีเยลลี่ตัวอะไรต่างๆ เขาหมอก็สั่งห้ามนะคะ ว่าเด็กอะห้ามกินเยอะ เพราะว่าหนึ่งคือตัวเยลลี่มันจะเหนียวแข็งนะคะ ไม่ย่อยค่ะ เพราะว่าเวลาเด็กเคี้ยวเข้าไปบางทีเขาจะกลืนเลย เหมือนกินหมากฝรั่งอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้เด็กอะ เอ่อเหมือนอาเจียนออกมาได้ เวลากินของที่มันไม่ย่อยอะค่ะ เนี่ย แล้วกลืนลงไปอะ ครึ่งลูกลงไปมันก็มีการอาเจียนออกมาได้ อันนี้คือแมวแค่ลองสมมุติฐานดูนะ อาจจะเกิดจากสาเหตุที่มันผสมสีผสมอาหารหรืออันตรายอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าแมวจะลองกินค่ะ เพราะว่าแมวทดสอบ จุดไฟดูแล้วอะ มันไม่ติดนะคะ มันไม่ติดไฟ มันเป็นลักษณะแบบไม่ติดไฟ วิธีการกินเยลลี่ให้อร่อยก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน แต่ว่าอันนี้คือเอาออกจากตู้เย็นสามวันแล้ว มันจะไม่แข็งเลยค่ะ เยลลี่ลูกเป็ดจะมีความแบบ ไม่แข็งเลย นุ่มๆ เหนียวๆ ยืดหยุ่น เยอะกว่าเยลลี่อย่างอื่นนะคะ อู้ไส้แตก อืม เจ็บปาก ก็มีความหวานความเปรี้ยว พอมีข่าวแบบนี้เราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้ากินเหมือนกันนะ เราก็กลัว ก็มีความรู้สึกกลัวว่าแบบ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจในสินค้านะคะว่า ว่ามันแท้หรือปลอมหรือมันจะมีสารที่เป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหนทางที่ดี ก็ไม่ควรกินนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยคือแมวแค่จะลองชิมให้ทุกคนดูเฉยๆนะ แต่ชิมไปด้วยความรู้สึกแบบเหมือนวิตกกังวล ถ้าตอนไม่มีข่าวก็ไม่วิตกกังวลนะ แต่ตอนนี้เหมือนแบบว่าเริ่มมีความกลัวอยู่ข้างใน เยลลี่แตงโม อืม แตงโมมีไส้นะคะ หวานมากเลย เปรี้ยวๆหวานๆแต่หวานมาก ก็กินได้นะแต่ถ้า ถ้าแมวแบบว่ามีอาการผิดปกติ ท้องเสีย อาเจียน หรือเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวแมวจะมาอัปเดตอาการให้ดูนะคะ แต่อันนี้คือแมวเคยลองกินแล้วคลิปก่อนหน้านี้ แต่ว่าคลิปวันนี้คือแมวแค่อยากทดสอบให้ทุกคนดูนะคะว่าวิธีการที่จะทดสอบเยลลี่ว่าเป็นของแท้หรือของปลอม ให้ใช้วิธีการลนไฟค่ะ และมันจะติดไฟเหมือนเราเอายาง ยางรองเท้า ยางอะไรสักอย่างที่มันประกอบด้วยยางพาราหรือยางอะเหมือนหนังยางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาจุดไฟแล้วมันจะติดแบบนั้นเลย แต่ตัวนี้ที่เท่าที่เราทดสอบดูนะคะ มันไม่ติดแบบนั้นค่ะ แต่แมวไม่ได้สรุปนะว่ามันแท้หรือปลอมหรืออะไรนะคะ แต่ตัวนี้ที่แมวซื้อมาไม่ติดไฟ อาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ และลองชิมดูแล้วก็เหมือนเยลลี่หวานๆเปรี้ยวๆทั่วไปนะคะ แต่หลังจากนี้จะมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แมวไม่กล้ากินต่อแล้ว เพราะว่าจากที่มีข่าวดราม่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ถึงแม้วันนี้เราจะทดสอบแล้วนะคะ ทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้แมวไม่ได้มารีวิวการกินพวกนี้ให้ดูนะ แต่มารีวิว การเช็คว่าแท้หรือปลอมของเยลลี่นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ